สวัสดีค่ะ อิ๊น Pretzelle นะคะ ที่อิ๊นเลือกโรงพยาบาล BIDH นะคะ เพราะว่าที่นี่เขาเป็นโรงพยาบาลเฉพาะทาง หลังจากที่อิ๊นทำไปนะคะ อิ๊นก็รู้สึกว่าอิ๊นมั่นใจกับตัวเองมากขึ้น แบบว่าเวลาจะยิ้มส่ง รอยยิ้มสวยๆให้กับแฟนคลับนะคะ แล้วก็ รู้สึกว่าฟันมันเข้าที่มากขึ้นด้วยค่ะ เหมือนก่อนหน้านี้แบบฟันข้างหน้าอิ๊นมันมันจะยื่นออกมานิดนึงอะไรอย่างนี้ ตอนนี้มันก็แบบเรียงสวยมากขึ้น นี่แบบว่าทันสมัยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ที่ตั้งของโรงพยาบาลก็ง่ายด้วยสะดวกสบายมาง่ายมากอยู่ตรงสุขุมวิทค่ะ ก็ใกล้กับที่ค่ายด้วยอินนะคะ ก็จะแนะนำให้ทุกคนนะคะมาทำฟันกันค่ะที่โรงพยาบาล BIDH แน่นอนว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ